สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan พ้อกันกับเอื้อย ก็เอื้อยนำพามากินกาแฟเด้อค่ะ กาแฟกับครีมสดค่ะ ตีครีมสดไว้ค่ะ มันก็เลยเหลือ เหลือก็ต้องกินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเก็บพันไว้บ่ได้หึงซี้ค่ะ ก็เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ ต้มกาแฟก็เทกาแฟลงเนาะค่ะเนาะ ก็เอาตามความที่เฮาอยากกินว่างั้นนะปะ ถ้าชอบกาแฟเยอะก็ใส่กาแฟเยอะแม่นบ่คะ ถ้าชอบกาแฟน้อยก็ใส่นมเยอะๆ ใส่อันครีมสดเยอะเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบพอดีพอดีก็เอาครึ่งๆ กลางๆ แม่นบ่คะ อันครีมสดนี่ก็ตีใส่อันน้ำตาลหน่อยหนึ่งค่ะ บ่ได้ใส่เยอะนะคะ ออกหวานๆ นิดนึง ก็ถ้าผู้เหลือชอบหวานเยอะก็ใส่เยอะ แต่เอื้อยก็บ่ได้ใส่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่าเอื้อยบ่ได้ค่อยกินหวาน ก็ตีจนพัน ก็อย่าหื้อมันอันแข็งเกินไปเนาะค่ะ ถ้าแข็งเป็นอันนั้นก็เป็นเนยก็บ่แซ่บเนาะค่ะ หื้อมันอยากออกเหลวๆ เด้ แล้วก็เอาใส่ค่ะ ใส่ก็กินก็หอมหวานชื่นใจดีเด้อจ้ะ เหิงๆ ก็กินทีเนาะค่ะเนาะ มา เทกาแฟลงแล้วก็ใส่อันครีมลงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาค่ะ กินกาแฟ ดื่มกาแฟใส่ครีมสดค่ะ เอื้อยนั่งอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ไปเอามุมเก่าหลายก็มันก็ไหลอยู่ มันก็เลยเป็นแสงอันแบบสลึมสลัวเด้อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอากาศข้างนอกมันเป็นอากาศมืดๆ เป็นอากาศสลึมสลัว มันบ่สว่างจ้าซี้ค่ะ มันบ่มีแดดมื้อนี้ หรือว่าเพิ่นน่ะออก เอื้อยก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอื้อยก็ยังบ่ได้เบิ่งข่าว บ่ได้ตามข่าวกรมอุตุว่างั้นเถอะปะ อันแฟนเอื้อยเพิ่นก็บ่อยู่ค่ะ เพิ่นไปท่าเรือ ไปอันหาหมู่เพิ่น เห็นว่าทีแรกว่าน่ะบ่ไป พอดีหมู่เพิ่นเลยแอปมาว่าอันต้องการอันเฮอความ ต้องการคนช่วย เฮอไปซ่อยเพิ่นแด่ เพิ่นบอก ก็คือการเอาเรือขึ้นจากน้ำ มันต้องมีหลายคนเนาะค่ะเนาะ ถึงว่ามันเป็นอันเครื่องอันไฟฟ้าอิเล็กทริกกะ ผู้หนึ่งก็กด ผู้หนึ่งก็เบิ่งซี้นะคะ มันก็อย่างน้อยก็ ที่เอื้อยสังเกตก็สามถึงสี่คนเนาะค่ะเนาะ เพื่อมันถ้าเอาเรือใหญ่ขึ้น เพิ่นก็เลยอันแอปมา เพิ่นว่าโตเอ็ดเตออยู่ว่า ทีแรกเพิ่นก็ว่าน่ะบ่ไปดอกค่ะ เพิ่นก็บอกเอื้อยว่าเฮาบ่อยาก เฮาบ่ไปดอกมื้อนี้ แล้วเฮาว่าเฮาบ่ได้มีนัดตะเลย เพิ่นบอก ก็บ่ได้มีนัดเด้อค่ะ ทีแรกก็ได้ เพราะว่าถ้ามีนัดแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็เลย หมู่เพิ่นก็เลยแอปมา เพิ่นว่าโตเอ็ดเตออยู่ว่า เพิ่นก็ถามเอื้อยว่าโตน่ะไปนำเฮาอยู่ เฮาบ่ไปดอกเฮ้ยว่า เออ ดีแล้วว่า คันไปโตก็บ่ได้เอ็ดเตอ เพิ่นว่า เพราะว่าไปนั่งอยู่นำอันร้านอาหาร อันอยู่นำโรงอัน อันท่าเรือซื่อๆ มันบ่มีอันนั้น เพราะว่ามันมีแต่ผู้ชาย เอื้อยเลยบ่ได้ไป เอื้อยก็เลยอยู่เฮือน แต่เอื้อยก็น่ะมีงานทำเอื้อยเยอะอยู่หรอกค่ะ เพราะว่างานเอื้อยก็เยอะอยู่ งานบ้านเอื้อยก็เยอะ แต่เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นก็เลยไปค่ะ ไปก็เลย มื้อเช้านี่ก็เป็นอากาศมืดเด้อค่ะ ท้องฟ้านี่มืดคือฝนน่ะลงเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นกรมอุตุเพิ่นก็บอกอยู่ว่าอัน 2-3 มื้อหลังว่ามันทั้งอาทิตย์มันสิมีฝนซี้ค่ะ แต่ว่ามื้อวานนี้มันเพิ่นเป็นอากาศประมาณ 11 องศา ก็ถือว่าดีนะคะ ปกติมันสิลง โหลดลงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็น่ะประมาณส่ำๆ กัน เอื้อยเหลียวเบิ่งหั้น เอื้อยยังบ่ได้ออกข้างนอกซ้ำ ก็น่ะมีฝนลงนั่นแหละค่ะ เพราะว่าอากาศมันมืด แต่ว่ามื้อเช้าตอนแฟนเอื้อยออกไปฮะ มันมืดค่ะ มืดอีหลี คือฝนในหยดเนี่ยค่ะ ท้องฟ้ามืด แล้วเป็นมืดแล้วเป็นสีเทาอันแคบน้อยๆ เอื้อยก็เลยบอกว่า คือบ่เอารถไป เอื้อยว่าซี้ เพิ่นว่าบ่ดอก มันบ่ตก เฮาอยากขี่อันรถมอเตอร์ไซค์น้อย <laughs> ก็เป็นความสุขของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์นี่มันก็สะดวกค่ะ เฮาบ่ต้องไปหยุดตามจุดไฟดงไฟแดงอันที่ว่าอันรถมันผ่านเนาะค่ะเนาะ มันก็มีหยุดแด่ แต่ว่ามันบ่ได้หยุดหลายซี้นี่นะ เข้าใจเพิ่นอยู่ มันไปสะดวกอยู่ เพิ่นบอก แล้วเฮาก็มีเสื้อฝนเสื้อเตออยู่ มันก็แต่งตัวอัน เพราะว่ามันก็ยังเช้า มันก็หนาวอยู่เนาะค่ะเนาะ มันก็ไปของเพิ่น เพิ่นว่า เอา เจอกันตอนบ่ายๆ เพิ่นว่าหั่น เอื้อยก็เลย เอา โอเคว่ะ เอื้อยก็มาต้มกาแฟ เอ็ดนั่นเอ็ดนี่ ก็เลยมาอัดคลิปสั้นแด่ คลิปยาวแด่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็พากันมากินกาแฟคุยกันนำ ว่างั้นเถอะปะ ก็บ่ได้มีแต่ละเยอะดอกค่ะ ก็มันเป็นคลิปอันแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ แต่ละมื้อของอันทางพี้ ว่างั้นเถอะปะ เฮา เพราะเอื้อยตุ๊กตาบ่ได้ทำงานแล้วเนาะค่ะเนาะ เอื้อยหยุดงานแล้ว เอื้อยเออร์ลี่ก่อนกำหนด แล้วก็เอื้อยก็มาเอ็ดหั้นเอ็ดนี่ ก็ตามภาษาเอื้อยอะค่ะ เอ็ดอัน เก็บหั้นเก็บนี่ กระปอกกระแป๊ก ลางเทื่อก็บ่เอ็ด แต่ก็นั่งจึ้งค่ะ <laughs> นั่งจึ้งอยู่นี่ก็มี ลางเทื่อก็อันซักผ้าไว้แล้วก็เอาออกมาว่าน่ะพับผ้านี่ก็จึ้งอีหลีเด้อค่ะ ลางเทื่อบ่ได้เอ็ดก็นั่งจึ้งเบิ่งไป อ้าว มื้ออื่นก่อน อันนี้ก็มันก็เป็นสิ่งที่บ่ดีเนาะค่ะเนาะ เฮาสะสมไว้มันก็เป็นหลายแม่นบ่ค่ะ ก็ต้องบัดมื้อมันหลายๆ เพิ่นอยากมาทำเด้บัดนี้ค่ะ อยากมาเอ็ดพะเมื่อย เว้าตรงๆ เนาะค่ะเนาะ ก็คือเฮาบ่อันเอ็ดให้มันเป็นอันระบบว่างั้นเถอะปะ บางครั้งก็เป็นระบบค่ะ เอื้อยก็ได้ บ่แม่นว่ามันน่ะระบบไปหมดก็บ่แม่น บางมื้อก็เป็นระบบก็ทุกอย่างก็เอี่ยมไปหมดค่ะ บางมื้อก็ เออ บ่อันนั้นดอก อันนี้เอื้อยว่ามันเป็นธรรมชาติของคนเนาะค่ะเนาะ ของอันทุกคนเลยว่าหั่น บ่มีผู้อันใดเฮอเอี่ยมไปหมดดอกค่ะ คิดเอาเด้อค่ะเด้อ ถ้ามันบ่เป็นตามก็ไปถืกอันผู้ใดมากดเบิ่งก็ อ่ะ เอื้อยนี่ อ่ะ เอื้อย บ่แม่นดอก เอื้อยตุ๊กตา มันเป็นที่เจ้าขี้คร้าน ก็อาจสิเป็นได้ค่ะ แต่เอื้อยก็ แต่ส่วนมากแล้วเอื้อยสิเป็นอัน เอื้อยเก็บดีอยู่ค่ะ ของนำเฮือนเอื้อยนี่ เพราะว่าของมันก็บ่ได้เยอะเนาะค่ะเนาะ เฮือนมันก็บ่แม่นว่าเฮือนหลังใหญ่ เฮือนอยู่สองคนก็ธรรมดาซี้ค่ะ บ้านธรรมดา บ้านติดกันเป็นแถวๆ ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าบ้านเป็นอันวิลล่าใหญ่ๆ แต่บ่แม่นค่ะ ธรรมดาเฮือนเอื้อยนี่ ธรรมดาก็คือบ้านติดกันเป็นแถวเนาะค่ะเนาะ ก็มีสวนหน้าบ้านหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่แม่น มันก็บ่น้อยบ่ใหญ่ ก็กำลังพอดีว่างั้นน่ะไป ก็พากันอยู่ ก็อยู่กันสองคนกับแฟนเอื้อย ก็มีโรงรถแด่ เอาแดดกันนะ ออกอีหลีเด้อหั่นนี่ค่ะ เห็นไหม ถ้าออกปั๊บก็สว่างนิดนึงค่ะ โอ้ ก็ยังโชคดีอยู่เนาะค่ะเนาะ ได้เห็นแดดอยู่ อันนี้ก็คุยให้ฟังค่ะ คุยให้ฟัง กินกาแฟเสิร์ฟครีมไปนำเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ หอมๆ ดีเด้อจ้ะเด้อ จักหน่อยเอื้อยก็อัดคลิปลงแล้ว เอื้อยก็เปิดเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะ ว่ามันเป็นสิเลอเนาะค่ะเนาะ ถ้าเว้าสะดุดหลายก็ได้กดถิ่มค่ะ ก็มีเป็นบางเทื่อ กดถิ่มก็มันก็เป็นอีกคลิปหน้าพุ้นแหละค่ะ เพราะว่านำมากดถิ่มแล้วก็มาเอ็ดกาแฟก็บ่ทำแล้วค่ะ เพราะว่าเอื้อยดื่มไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าเว้ากันตรงๆ ก็ ลางเทื่อเอื้อยก็ลงแบบสไตล์เอื้อยนี่ค่ะ แบบนี้แบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เพราะเอื้อยบ่ได้ คลิปของเอื้อยสิบ่ได้ตัดต่อ บ่ค่อยตัดต่อดอกค่ะ บ่ได้ค่อย ตอนใหม่ๆ ที่เอื้อยเอ็ดคลิปหั้นทำอยู่ค่ะ ตัดต่ออยู่ของอัน KineMaster เนาะค่ะเนาะ เฮาก็จ่ายเพิ่นเป็นรายปีเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ละเซาค่ะ เอื้อยก็ได้ เอื้อยก็ มันมีบางคลิปที่เอื้อยทำมัน เอื้อยก็ ตอนใหม่ๆ ก็แต่ละคนก็ปั๊มเขาเนาะค่ะ พูดถึงเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ 3 ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ปีเอื้อยทำมาปี 2019 เนาะค่ะ เอื้อยทำคลิปเดือนออกัส อันเดือนอัน เบิ่ง มกรา เดือน 8 เอื้อยทำเนาะ เอื้อยทำเดือน 8 เดือน 8 อันปี 2019 เอื้อยทำเนาะ 19 แล้วก็ 20 21 อันนี้ก็ 22 ผ่านไป นี่ 23 ก็นะเข้าปีที่ 4 แล้วเด้อค่ะ ได้ 3 ปีเต็มละ ปีที่ 4 ก็ในย่างละ ก็ตอนแรกๆ ก็คือว่าเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ลองไปหมดว่างั้นเถอะปะ ลองผิดลองถูก ก็เพลงเข้าแด่บ่เข้าแด่ ก็นึกว่ามันบ่เข้า มาไปลงพันๆ ทางพี่ยูทูบเพราะว่า เธอมีเพลงที่เขามีลิขสิทธิ์แล้วสิเนี่ยนะ ถ้าเขามีลิขสิทธิ์แล้วโทร อัน คือมันเป็นอัน กฎชุมชนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอิ้นกฎชุมชนแม่นบ่คะ ก็ใหม่ๆ ก็ทุกคนล่ะค่ะ เอื้อยว่าหั้นทำ ทางเด้อทำก็ได้ลบถิ่ม เอื้อยก็ได้ลบถิ่มหลายเลยค่ะ ชื่อคลิปเนาะค่ะเนาะ เฮาตั้งคลิป เฮาเขียนคลิป เฮาเขียนชื่อ ก็บางทีก็ คือคำว่าผักอีตู่นาเนาะค่ะเนาะ เอื้อยยกตัวอย่างเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็ว่ามันบ่มีเตื้อเด้ค่ะ ผักอีตู่นาก็คล้ายๆ ผักอีตู่นาแม่นบ่คะ คำว่าอีตู่นี่เพิ่นว่าผิดกฎชุมชนค่ะ เอื้อยก็ลบถิ่มค่ะ เพิ่นก็บอกว่าบ่ลบก็ได้ แต่ว่าอัน เฮาพันเห็นแล้วเฮาพันตกกะใจเนาะค่ะเนาะ เพิ่นตอนใหม่ๆ เพิ่นว่าอัน คำว่าอันคล้ายผักอีตู่นา เพิ่นว่าอันบ่คัก เป็นคำพูดที่บ่คัก เพิ่นว่า อันตอนใหม่ๆ เอื้อยใช้ให้ฟังนะคะ เอื้อยก็มาลบถิ่มค่ะ หลายคลิปเลย แล้วหลายๆ คำเนาะค่ะ ลางเทื่ออันอัดคลิปอยู่ดีๆ เนาะค่ะเนาะ เพลงอันเฮาเปิดอันวิทยุเนาะค่ะเนาะ ราดิโอมันดังแล้วมันมีเพลงแทรกเข้ามานิดหนึ่งค่ะ อันบ่ฮอด 2 นาทีซ้ำ วินาทีซ้ำเนาะค่ะ แต่ว่ามันเป็นเสียงอันแทรกเข้ามาดัง มาเป็นเมโลดี้ เพิ่นคลิปนะ เพิ่นแบบลางเทื่อหั้นคลิปคนเบิ่งหลายเนาะค่ะเนาะ ถือว่ามัน เอ้า มันพุ่งขึ้นจี๊ดซินี่ค่ะ เอื้อยก็ว่า เอ้า ก็แม่นลบถิ่มก็เสียดายคลิปก็มีค่ะ แต่ว่าเอื้อยก็ลบถิ่ม เพราะว่าเอื้อยบ่อยากมีปัญหา เพราะว่าเอื้อยทำแล้วเอื้อยมีความสุขเนาะค่ะเนาะ สบายใจ แล้วเพิ่นให้โอกาส เอื้อยก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ก็เอื้อยสิบ่พยายามให้มันมีปัญหา เพราะว่าคลิปถ้าเฮาเคยทำ เคยกินกาแฟแบบนี้แล้ว ถ้าว่าบ่คุยก็พันคิดฮอดกันนี่ค่ะ แต่ละมื้อนี่ บ่แม่นว่า เอ้า อันบ่ เอื้อยสิเป็น เพราะว่ามันเป็นคลิปแม่บ้าน เอื้อยพากินกาแฟเนาะ มันเป็นวิถีชีวิตอันแม่บ้านต่างแดนแม่นบ่คะ ถ้าเฮาน่ะเว้ากันแบบอันบ้านๆ ก็แม่บ้านต่างแดน หรือว่าอันวิถีชีวิตแบบเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะ มาอยู่ต่างชาติ ก็ต้องเป็นเมียฝรั่งเนาะค่ะ เพราะว่าแฟนเอื้อยเป็นคนยุโรปเนาะค่ะเนาะ เป็นยุโรป 100% ทั้งแท่งแม่นบ่คะ บ่มีเลือดผสม ก็วิถีชีวิตเพิ่น เฮาก็มาอยู่นำเพิ่น ก็ปรับโตเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้โอกาสเฮา เฮาก็ให้โอกาสเพิ่นแม่นบ่คะ ต่างคนต่างให้โอกาสกัน ก็พากันอยู่กันมาก็เป็นหลายสิบปีเนาะค่ะเนาะ ก็แฮปปี้แด่เนาะค่ะ บางช่วงก็ความคิดบ่ตรงกัน ก็อันไปคนละทางก็มีค่ะ ปะนิดนิดๆ หน่อยๆ แต่ว่าความที่เฮาอยู่นำกันมาเหิง เฮาก็เข้าใจเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อการเว้าภาษา การออกสำเนียงก็ใหม่ๆ ก็มีปัญหาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาเป็นลิ้นคนไทยเนาะ เป็นรัวแบบอันสไตล์เพิ่นหมดก็บ่ได้แม่นบ่คะ ถ้าพูดตรงๆ ก็มันก็มีแอคเซนต์ของเฮา เอื้อยเว้าภาษาเพิ่น แต่ว่าบางคำมันก็บ่แม่นว่าเอื้อยน่ะไปแอคเซนต์หมดทุกอย่าง ก็มันบ่แม่นโตเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็คือโตเฮา เอื้อยตุ๊กตาก็คือโตเอื้อยตุ๊กตาแม่นบ่คะ ก็คำเว้าเพิ่นเข้าใจเฮา เฮาเข้าใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่า 100% นั้นเพอร์เฟกต์ไปหมดนี่บ่มีเด้อค่ะ สำหรับเอื้อยนี่ก็บ่มี ก็ต้องต่อสู้เนาะค่ะเนาะ อยากได้เตอเฮาก็ต้องต่อสู้ทำเองแม่นบ่คะ ทำงาน เอื้อยก็ทำงาน ไปเรียนหนังสือ ทำงานเนาะค่ะเนาะ เรียนหนังสือก็ได้เบอร์ประกาศเนาะค่ะเนาะ ก็ไปสมัครงานทำ เพิ่นก็รับแม่นบ่คะ เอื้อยก็ทำงานมาก็ 23 ปีค่ะ เอื้อยทำงานโรงพยาบาล เอื้อยอยู่แผนกอาหาร ทำมา 23 ปี แล้วก็บวกเวลาเรียนเฮาไปแด่เนาะค่ะเนาะ ก็เป็น 2 ปี ก็ 23 24 25 ก็ใช้ชีวิตการทำงานอันช่วงเวลาเรียนไปก็ 25 ปี ก็ถือว่าเยอะเนาะค่ะเนาะ มาอยู่นำเพิ่นก็ได้ อ่านออกเขียนได้ค่ะ พูดตรงๆ อ่านออกเขียนได้ แต่ว่าบ่แม่นว่าน่ะเป๊ะไปหมด อันกรามาติกา อันเตอเลยที่ว่าอันอักขรงขลักนี่ก็มันก็มีตกค่ะ มันก็มีตก บ่แม่นว่ามันบ่มีตก แม้แต่คนเพิ่นก็มีตกคือกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้พูดตรงๆ คนเพิ่นก็บางคนก็เว้ากับการเขียนกันเตอก็ตกค่ะ ก็คือเฮาเขียนภาษาไทยเฮานี่บ่ค่ะ แต่ว่าอ่านออกเขียนได้ ดูแลตัวเองได้ เว้าซั่นนี่บ่ค่ะ แบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้อ้อมยาก ก็มาใช้ชีวิตก็ยาวนานเนี่ยค่ะ เอื้อยมาอยู่นี่ เอื้อยมาตั้งแต่ปีอัน 2000 19 อ่ะ 2000 นี่มันต้องบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ 1992 ค่ะ เอื้อยมา แต่เอื้อยมาอยู่นี่ เอื้อยมาอยู่เนเธอร์แลนด์นี่ 1992 ก็อยู่อันเนเธอร์แลนด์นี่หลายกว่าเมืองไทยค่ะ ถ้าพูดตรงๆ ถ้าใช้เวลาที่เฮามาคิดทบทวนเนาะค่ะเนาะ อยู่พี้หลายกว่าเมืองไทย แต่ว่าก็ไปเมืองไทยคุปีค่ะ เว้นแต่มันมีโควิด เอื้อยก็เลยบ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะ มันก็ 2 ปีกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็อันนั้น วันนี้เพิ่นเปิดแล้วก็ค่อยเดินทางกันไป ว่างั้นเถอะปะ ตอนที่มีโควิดก็บ่ได้ไปแล้วค่ะ แต่ก่อนปีกว่าที่ก่อนอันมีโควิดนั้นก็เอื้อยก็ไปค่ะ 2 ปีกว่านะ 3 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ โควิดที่เพิ่นปิดบ่ให้เดินทาง อันนี้ก็เล่าปันกันฟังนะคะเด้อ เพราะมันเป็นคลิปอันพากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ เฮาน่ะมานั่งอยู่อันซื่อๆ ก็คนเบิ่งเพิ่นก็ อ่ะ เอ้ย ตุ๊กตาอันเอ็ดแต่เพิ่นบ่เว้าบ่เตอเนาะค่ะเนาะ นั่งจิหลืออยู่ เพราะว่าอันบ่ทำเนี่ยค่ะ เอื้อยก็บ่พยายามทำแม่นบ่ค่ะ ก็เลยมาอันทำคลิปยูทูบค่ะ ทำคลิปยูทูบนี่เรื่องเตอค่ะ คือไปเบิ่งหมู่หลาย <laughs> เบิ่งไปหมดค่ะ แฟนเอื้อยหั้นจนบอกว่า โห โตหั้นติดเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นสิบ่ค่อยเป็นดอกค่ะ แฟนเอื้อยนี่ ถ้าเอื้อยทำคลิปทำเตอเพิ่นก็บ่เว้าดอกค่ะ แต่ว่าถ้าทำเยอะๆ ก็ต้อง เฮามีคนอยู่นำเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องแบ่งอันรับแบ่งสู้เด้อค่ะ บ่แม่นเอาไปทำคลิปหมดมื้อหมดเว็นก็บ่ได้เด้อค่ะ เบิ่งก็เดี๋ยวนี้ก็เบิ่งเป็นช่วงๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าแฟนเอื้อยมา เอื้อยก็หยุด ก็เบิ่งเป็นบางครั้ง เพิ่นก็บ่ได้เว้าเติดอะค่ะ แต่ว่าเฮา ความคิดของเอื้อยก็คือว่าถ้าไปเฮ็ดซั้นก็มันก็ทำให้รำคาญกันเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ทำ เพราะว่าเฮาต้องออกไปจ่ายกับข้าว ไปซื้อของ ไปเตอะค่ะ ไปย่างยินเนาะค่ะเนาะ พากันย่างยิน ไปขี่อันมอเตอร์ไซค์น้อย ถ้าว่าอากาศดีๆก็ได้ บ่แม่นว่าเอื้อยน่ะมานั่งอันจับเจ้าเบิ่งแต่คลิป มันเตอะก็บ่ได้ทำค่ะ ต้องเบิ่งเป็นเวลาค่ะ เอื้อยก็เว้ากันตรงๆเนาะค่ะเนาะ ก็พยายามที่ว่าน่ะ อัน ให้มันสะดวกทั้งคู่ว่างั้นเถอะปะ เพิ่นก็ดีค่ะ เพิ่นก็บ่ได้มาอันสุงสิงกับเอื้อย ใหม่ๆก็เป็นรำคาญเนาะค่ะเนาะ เพราะเพิ่นบ่ชิน เพราะว่ามาเอื้อยมาเว้าแล้วเพิ่นนั่งอยู่ซี้นะคะ ลางเทื่อเพิ่นอ่านหนังสือพิมพ์ก็ ลางเทื่อเพิ่นอยากเงียบๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าพูดตรงๆ เฮา ถ้าเป็นเอื้อยก็เอื้อยก็หุนหวยคือกัน ถ้าว่าเฮาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วคนมาเว้า ปั๊บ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  แล้วเว้าเพิ่นเว้าบ่แม่นภาษาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มันเป็นภาษาบ้านเฮา เป็นภาษาญ้อเนาะค่ะเนาะ ภาษาญ้อแด่ อันเพิ่นก็หุนหวยคือกันเด้อค่ะ ถ้าพูดตรงๆ แต่ว่าก็ดีอย่างแฟนเอื้อยเพิ่นก็เว้าตรงๆ โอ้ โตเว้าเต๋อ เพราะว่าเฮาอยากอ่านหนังสือ ก็เอื้อยก็ช่วงเหลือที่เพิ่นอ่านหนังสือ เอื้อยก็บ่ค่อยเว้าเยอะ ถ้าเอื้อยถ่ายคลิปลงช่วงหั้นกินกาแฟ เอื้อยก็ส่วนมากสิเงียบๆแด่ซี้นี่ค่ะ ก็คือโอกาสสิทธิเสรีภาพของอันซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ เพราะเฮาอยู่นำกันว่างั้นเถอะปะ ก็มาอันเบิ่งคลิปหลายค่ะ มาเบิ่งคลิปหลายแล้ว เบิ่งมาหลายปีอยู่เด้อค่ะ เอื้อยก็ตั้งแต่ยูทูบเพิ่นอันนั้นก็เบิ่งมาเหิง แต่ว่าก็เลยคิดว่า เออ ทำก็ดี ก็เลยมาลองทำคลิปค่ะ ใหม่ๆก็ถ่ายเนาะค่ะเนาะ ถ่ายคลิปก็กล้องก็ส่ายไปส่ายมาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮามือใหม่ว่างั้น แต่ว่าหมู่คู่มันก็เข้ามาทักค่ะ เข้ามาทักก็ เฮาก็ทักเพิ่นไปแด่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลางเทื่อไปกดติดตามอันอบงเนียดหั้น จนอันทางยูทูบบอกว่า เธอกดติดตามไม่ได้แล้ว <laughs> ปานนั้นก็มีเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ ก็คิดอยากหัวอยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็กดติดตามแด่เนาะ เพิ่นกดโต โตกดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตอนใหม่ๆเฮาก็หาลูกค้าแม่นบ่คะ หาอันหมู่ว่างั้น บ่แม่นลูกค้าดอก หาหมู่ หมู่ก็เพิ่นมาหาเฮาเนาะ เพราะมันใหม่ ต่างคนต่างใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็มีหลุดกันแด่เนาะค่ะ ลางเทื่อกดไปหลายก็ อันมันก็หลุดเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็ เอ้า ผู้นี้กดแล้วมันคือยังแดงอยู่ซี้นะ อันนี้เอื้อยเว้าให้ฟังก็มันเป็นอันวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ เดี๋ยวนี้มันก็ธรรมดาเนาะค่ะ คันผู้ใดอยากกดติดตามก็ขอบคุณหลายๆ ก็กดเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ วันดีคืนดีเฮาก็บ่แม่นว่าน่ะไปกดเลยซี้นะ ลางเทื่อก็กดเลยก็มีค่ะ มันก็แล้วแต่ ถ้าว่าไปกดหลาย เอื้อยก็ระวัง เพราะว่าอันลางเทื่อเพิ่นเตือนมาว่าเธอกดอันนี้หลายแท้ซี้นะ เพิ่นบ่เฮอ มันมีลิมิตอยู่ เอื้อยก็บ่เข้าใจว่าเป็นเตอคือมีลิมิตเนาะค่ะเนาะ ทั้งๆที่ว่าเฮากดแล้วเฮาติดตามแล้วเฮาสบายใจแม่นบ่คะ แต่ว่าลางเทื่อเพิ่นว่าเฮา เอื้อย เพิ่นก็สิบอกว่าเจ้ากดอันติดตามหลาย ทางเฮาบ่เฮอซี้นะ เอื้อยก็เซาแล้วค่ะ เซาไปเป็น เป็นอาทิตย์เป็นเดือนแล้วค่ะ เป็น 2-3 เดือน เอื้อยก็บ่กด แต่ก็ว่ากดไปเบิ่งอยู่ซี้ แต่ว่าบ่ได้ติดตามก็มีค่ะ แล้วก็มานั่งกด แล้วก็เลยบอก เออ มันต้องทำเป็นระบบ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นระบบของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอื้อยมันบ่ได้เข้าไปศึกษาอันเยอะขนาดนั้นซี้ค่ะ คืออันการจ่ายภาษี การเตือนนี่ก็ต้องยังก็ต้องศึกษาอยู่เด้อค่ะ การกรอกข้อความ การหั้นการนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามัน เดี๋ยวนี้ระบบของยูทูบมันก็เปลี่ยนไปเยอะเนาะค่ะเนาะ เพราะคนทำทั่วโลก ทำทั่วโลกแล้วก็ต่างคนก็ต่างเอนจอย มาจอยกันแด่ เอนจอยแด่เนาะค่ะเนาะ การทำมันก็เลย มันองค์กรเพิ่นใหญ่เนาะค่ะเนาะ มันเยอะ มันใหญ่ ก็บ่ติเพิ่นดอกค่ะ มันก็ต้องมีกฎเกณฑ์ว่างั้นเถอะ แต่ก็ที่เอื้อยตุ๊กตาอันเว้าให้ฟังนี่ก็คือ เอื้อยก็ทำตามสไตล์เอื้อยเนาะค่ะเนาะ ตามอันวิถีชีวิตแม่บ้านหรือว่าเมียฝรั่งต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ก็พูดกันตรงๆ ก็มันก็เป็นคำม่วนๆ ค่ะ ก็เฮาก็บ่ต้องไปคิดแต่ละเยอะ แต่ละคนก็ เพราะว่าแต่ละคนทำนี่ก็มีความจุดประสงค์เนาะค่ะเนาะ เอื้อยมาคิดเบิ่ง เอื้อยก็เข้าไปทักหมู่ดีนะคะ ไปเบิ่งเพิ่น ไปอันการใช้ชีวิตเนาะค่ะ แต่ละประเทศแม่นบ่คะ แต่ละประเทศ การทำงาน การมาอยู่เนาะ นำแฟน การมีลูกเนาะค่ะเนาะ ลูกไปโรงเรียนนะ อันตัวแม่ก็ไปโรงเรียน อันแฟนก็ไปทำงานซี้ค่ะ มันหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนก็คือบ้านเฮานะ เพราะว่ามันสังคมมันกว้างขึ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตั้งแต่มันมีจักทวีป มันมีหลายทวีป หลายประเทศเนาะค่ะ นำโลกนี้ก็เบิ่งก็เพลินดีค่ะ แต่ละคนก็เสนอแนะการทำอันเอ็ดหั้นเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ทำอาหาร ทำงานบ้าน ทำร้านอาหาร มีแต่ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ อันการซื้อของการแต่ก็เบิ่งก็เพลินดีเด้อค่ะ เพลินนี่ก็คือว่าอันแต่ละที่ก็ต่างกันซี้ค่ะ ก็สำเนียงการเว้า การออกความเห็นเนาะค่ะเนาะ ก็ม่วนค่ะ เอื้อยก็ชอบ เอื้อยก็ฟัง เอื้อยก็เบิ่งค่ะ ลางเทื่อก็เบิ่งอยู่ดีๆ ก็ต้องออกข้างนอกก็กดค้างไว้แม่นเนาะ แม่นบ่คะ ลางเทื่อเพราะ อ้าว เอื้อยนี่เราคือเบิ่งบ่จบซี้ค่ะ ลางเทื่อก็คือว่าเฮาต้องออกข้างนอกก็บ่ได้เบิ่งจบซี้ค่ะ แต่ว่าปกติแล้วเอื้อยสิเบิ่งให้จนจบ เพราะว่าเอื้อยก็ชอบสนใจเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูหั่นค่ะ บ้า เกินเท่าไหร่แล้วนี่ มันน่ะครึ่งชั่วโมงแล้วเด้อค่ะนี่ 20 กว่านาทีแล้ว กาแฟกับนมสดก็หมดแล้วค่ะ จักคุยแต่ละเฮอฟังเนาะค่ะเนาะ คุยอันเม้ามอยตามสไตล์อันพากินกาแฟเด้อจ้ะเด้อ อันคำเพื่อนๆ เข้ามาทักกะเอื้อยก็ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ คือมีความสุขกับมื้อใหม่ค่ะ เว้ากันตรงๆ เนาะค่ะเนาะ อยากทำเตอ อยากเอ็ดเตอก็ขวนขวายหาทำค่ะ เว้าแบบนี้แหละค่ะเนาะ แม่นบ่ ถ้าเฮาเว้าไปอ้อมนี่มันก็จักน่ะไปอ้อมแบบใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าชอบสไตล์อันแม่บ้านต่างแดนก็กดเข้ามาเบิ่งค่ะ มันก็มีหลายประเทศเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่อัน โอ้ มันเยอะค่ะ มันเยอะมากนะคะ ตั้งแต่อัน แล้วแต่อันเฮานะ อันชอบประเทศเลยเนาะค่ะเนาะ มีทุกประเทศแม่นบ่คะ แม้แต่อยู่นำเกาะมันก็ยังทำมันยูทูบ ว่างั้นเถอะปะ ก็บ่ว่ากัน ทำแล้วสบายใจก็ทักทายกันมาค่ะ ทักทายกันมา เว้ากัน คุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เฮาก็ให้กำลังใจกัน อันเลอมันบ่ดีเฮาก็เว้ากันตรงๆ ก็เว้ากันม่วนๆ ค่ะ บ่แม่นว่าไปเว้าอันบ่ดีก็ช้ำใจกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างอันอยากมีอันเพื่อนว่างั้นเถอะปะ อยากมีเพื่อนคุย อยากมีที่ระบายเนาะค่ะเนาะ เป็นแบบเลอ เป็นไข้ เป็นสิเลอ อันเซาละบ่ มันก็มีหลายอย่างค่ะ ลางคนก็เข้าโรงพยาบาล ต้องผ่าตัดเนาะค่ะเนาะ มีทุกอย่าง เอื้อยก็ว่ามันก็ โลกใบนี้มันก็คล้ายกันหมดทุกประเทศแหละค่ะ บ่ว่านะอยู่ก็เหลือก็ต้องทำมาหากินแม่นบ่ค่ะ บ่ทำมาหากินก็ไม่มีจะกินเนาะค่ะเนาะ พูดตรงๆ อย่าไปรอฟ้ารอฝนนี่ อันนั้นเด้อค่ะ บ่ได้เด้อค่ะ เฮาก็ต้องทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ ทำมาหากินก็เพื่อตัวเองแม่นบ่ค่ะ บ่แม่นว่าเพื่อผู้อื่น ก็เพื่อตัวเองนั่นแหละ เอื้อยว่าหั่น เพราะเฮาก็ต้องดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ ว่ากันตรงๆ อ่ะ เอื้อยก็เซาแล้วค่ะ อันนี้มันก็ เบิ่งดูมัน 20 เท่าไหร่กันนะ 23 นาทีนะ 25 นาที เออ นึกว่ามันเกินครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็เอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ แฮปปี้นำสิ่งที่ตัวเองชอบทำ แล้วก็เดินไปถึงจุดที่ตัวเองต้องการยืนค่ะ แล้วก็ยิ้มมากันคู่มื้อเนาะค่ะเนาะ อันค่ำว่างๆ ก็แวะเข้ามาดื่มกาแฟกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า <laughs> มาฟังเราฝอยเราจ่มเราเม้ามอยเตอฟังกะ ลางเทื่อหั้นเว้าไปเต็กก็มีค่ะ คลิปนี้ก็คือเว้าไปเต็กกะ อันผู้ใดเข้ามาฟังก็ฟังม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วเอื้อยสิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ